Friendly remaining. Uh. Op four, last operator. โอ้วินโดฟักวินโด้พ่อเมืองไอ้ทัดไอ้เหี้ยบอกวินโด้กูเชื่อปุ๊บจริงเลยวินโด้พ่อเมืงไอ้ทัด ูปี๊ดเลยสาตว์จอดเี้ยเย็ดแม่ถ้ามันไม่บอกถ้ามันไม่บอกวินโด์นะกูเช็คเตียงนอนไปแล้วสาตว์มันโดนแดกไรเฮี้ย